หลังเทตรง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บตัวนี้ไม่ทำงานเลย ให้ฟังให้เขาทำงานต่อหน้าทำงานแล้ว
ค่อย
อ่าเทเทที่เดียวนะเพราะมันไม่มันไม่ดูดแรงของญี่ปุ่นมันดูดเบาๆเทที่เดียวครับเทได้เลยเทตรงกลางก็แหละแต่ไม่ได้เทศาสตร์ไง ไม่ได้ไม่ได้หรอกเหมือนผมเคยลองแล้วมันติด เพราะว่าเหมือนเขาจ่อตัวเนี้ย ว่าพี่จ่อท้ายๆพี่ไว้ท้ายๆแต่พอ ส่วนใหญ่เขาใช้จ่อท้ายๆ
ๆเอาใจไปเลย
คือเหมือนเขาออกแบบมาพอดีกับตัวสกรูครับ ป้องกันไว้ดีกว่าเพราะว่าตัวสกรูเขาสกรูไทยอ่ะบางขนาดไม่เท่ากันสกรูญี่ปุ่นมันมันจะเล็กกว่าของเราเนี่ย ไม่ต้องเทเยอะขนาดนี้พี่ให้ดูให้หมดก่อนเวลาเทเทที่เดียวเทตรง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 ตาตรงไปตรงนี้ห้ามเทอ่ะ ตรงหน้ากระบอกห้ามเทแต่ถ้าเทเทตรงนี้นะยังไงก็ได้ ผมผมลองมาแล้วเทตรงหน้ากระบอกยังไงก็ได้
เออพี่เบิร์ด
ข้าวรั่วเหรอ
พี่เปิดข้าวทิ้งไว้ไง
อ๋อเปิดข้าวทิ้งไว้ แกล้งพี่เขาแล้ว ซ้อมซ้อมตัวเปิดปิด
พี่กดเปิดข้าวทิ้งไว้ไง
ซ้อมตัวเปิดปิดครับ ซ้อม
ปิดแล้วใช่ป่ะปิดแล้วครับปิดแล้ว
ไปเนาะ
ท่านต้องเปิดทำไมค่อยทบ ฮะ ท่านต้องเปิดทำไม อ๋อ
อ๋อผมลืมไปผมจะทดสอบตัวข้าวดีกว่าสามารถกดได้เลยผมจะทดสอบตัวข้าวทำงานไหวไหม นี่คือตัวพิข้าวเราจะทำงานนะครับเป็นระบบของเรา ตัวนี้มันจะฝืดหน่อยเรื่องแรก
ถ้าเกิดมันมีหญ้ามีอะไรพวกนี้เป็นไรไหมครับ
เออมีหญ้ามันมีตะแกรงอยู่แล้วเนี่ยถ้าถ้ามันมีตะแกรงนะ จริงๆมันไม่ได้คนใส่ตรงไหนมันตะแกรงกั้นอยู่แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ถ้ามันเป็นตัวเป่า จะเป่าเขาเรียกมา ตอนนี้ผมจะค่อยเทเทข้าวลงไปแล้วผมจะให้ตัวนี้มันทำงานเพื่อลูกข้าวขัดตัวนี้ให้ไอตัวพริกข้าวเนี่ยให้มันให้มันลื่น มีตัวพริกข้าวนี่แหละว่าที่เพราะว่าระบบมันไม่ค่อยได้ใช้งานผมผมสังเกตประจำคือมันชอบฝืด พอใช้สักรอบแรกๆนะรอบเต็มๆนะลื่น ลื่นแล้วก็สบายแล้ว กระเพาะนะเพราะว่าต้องเป็นกระเพาะด้วยกระเพาะไหวกระเพาะหนักมันเต็มพอไหมหรือเบาเกินไป ถ้าตัดทันอยู่
กระเพาะมันไวมาก
มันไวอยู่ครับ
ไว
ทำประมาณสองเท่า
มันไวแล้วมันข้าวมันดูดมันดูดข้าวออก
ใช่ครับมันเป็นวิธีการของ ลงเลยหนาเลยนะข้าวกดเราสั่งได้ ข้าวไปขาดได้ ใช่มันตักเลยแล้วมันตัก ผมเลยบอกว่าเนี่ยกระเพาะแบบเนี้ยมันจำกัดแค่นี้แหละ มากกว่านี้ ผมว่าไม่แปลกอะทำไมเอาถึงทำตัวแค่นี้ มันไม่ตัดหรอก ไม่ตัดหรอก พอครับ พอพอพอ พอลื่นครับ พอพอ พอพอลื่น เอาโอเคดีเลยครับคราวนี้ครับสกรูติดแล้ว พี่ฮันเอาสกรูออกเลยเข้ากระเพาะตัดติด ก็พี่
เคลียร์ข้าวที่แตกเลย
อ่ะพี่ดึงตรงนี้ออกครับเดี๋ยวดึงดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นแค่นี้นะพี่เคลียร์ข้าวตรงนี้ออก เคลียร์ข้าวตรงนี้ออกแค่นี้ครับ เคลียร์ข้าวจุดที่หนึ่งตรงกระเพาะจุดที่สองคือตรงนี้ สองเอากระสอบมาลองครับ เพราะต้องเพราะไม่เพราะต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็เคลียร์ข้าวตัวคือเคลียร์ข้าวแค่คอตัวนี้เองกับกระเพาะตัวนี้ถ้าเคลียร์ได้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถกดได้
มันน่าจะเป็นเรื่อยๆผมว่า
กระเพาะน่า
เพราะว่ามันมันไวมาก
กระเพาะน่าจะหย่อนไปหน่อยต้องต้องตั้งกระเพาะอีก
อันนี้คือมันหกหกจนติด
คือตัวพริกข้าวผมปล่อยตลอดเวลาเทข้าวก็ยังเทอยู่ไงปริมาณข้าวมันเยอะ เนี่ยก็คือผมเปิดตัวนี้ตลอดเลยครับมันจะปล่อยข้าวลงมาอีกปล่อยข้าวลงมาปล่อยข้าวลงมาปล่อยข้าวลงมา แล้วก็ข้าวก็ลงไปใหม่
ซ้ำใช่ไหม
ตามมันก็จะเยอะปริมาณเนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมถึงเทแค่
อันนี้เราลองเฉย
ลองเฉยๆลองเพื่อให้รู้ว่ามันติดมันมีโอกาสติดแน่ๆ ให้รู้ว่าติดยังไงแล้วก็ได้แก้ปัญหาแล้วก็
เอาเอาห้องเลยบอล
แล้วตรงนี้นะพี่ตรงนี้ตรงคอคอกระเพาะครับคือตรงนี้ไข่ตรงนี้
เอาห้อง เอาห้องเอา
ตัวนี้เพราะของญี่ปุ่นมันจะมีระบบถ้าได้ติดครั้งหนึ่งอะผมว่าจำได้ ถ้าไม่ติดอาจจะจำไม่ได้กันแล้วก็ดึงดึงโกยได้ไหมโกยได้ไหม
ๆดึงเอาออกเลยเอาออกเลย
เนี่ยแล้วก็โกยตรงนี้เนี่ยดึงดึงขึ้นมา
อย่างเยอะเลย
ยัง
เต็มท่อครับ
ฮะ
รถเหรอ
บอก ก็ซีหรอบอก เอา
ต้องครบว่า
เอาแล้วจะไปไป
เดี๋ยวตั้งกระเพาะเพิ่ม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราใช้เมนูเมนวลช่วยได้ ในการเคลียร์เคลียร์กระเพาะเคลียร์ก่อนแล้วเข้ามาตั้งใหม่เคลียร์ข้าวที่สกรูให้หมดก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่ลองใส่ดูเพราะตัวนี้มันต้องใส่เองเพราะงั้นพี่ไม่รู้เมื่อกี้ผมถอดอ่ะพี่คนไหนจะใส่ ลองใส่ดูเคลียร์เข้าไปเพราะตัวนี้มันเป็นที่เดียวมันต้อง
เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วย
เรียบสไลด์เข้าไปข้างใน มันต้องสไลด์สไลด์เข้าไปข้างในเนี่ยต้องหัวเข้าไปข้างในก่อน กดกดตุดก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 ดด้านก่อนกดนี้ก่อน ครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ เราเราเนี่ยล็อกตรงนี้เนี่ยเข้าต้องเข้าตรงนี้มันเข้าไม่ได้ต้องเคลียร์ข้าวอ่าเคลียร์ข้าวต้องใส่เข้าไป
มันมีมันมีข้าวอยู่
เนี่ยมันจะต้องเป๊ะของมัน
อืม
ถ้าเคลียร์ตรงนี้ออกส่วนใหญ่ก็ข้างในก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ เราเปิดกระเพาะได้ก็ตัวพลิกข้าวก็จะทำงานมันก็จะดึงได้พอดี ตรงนี้จะ เนี่ยครับมันก็มีแค่นี้แค่เคลียร์พอกระเพาะหมุนได้ก็ ถ้าอย่างนี้หมุนได้ก็ถือว่าใช้ได้แหละ แล้ว เปิดได้ ตรงนั้นจะเปิดจะเปิดก่อนก็ได้ครับให้ข้าวมันสาดออกมาก่อนเพื่อมันติด ก็สอบลองก็ได้เดี๋ยวอ่ะจากนั้นก็เปิดเบรกเกอร์แล้วก็ลองชุด manual ดู
อันนี้อะไรเอ่ย
ผมจะดูกระเพาะมันติดป่ะ เดี๋ยวลอง manual เลยเปิดเปิดกระเพาะอย่างเดียว ลองก็ลองเปิด manual เดียวแล้วก็เปิดกระเพาะดู อ่ะใช้ได้ แล้วกดหยุดตอนนี้ปิดปิดฝาได้แล้ว พอเราเคลียร์หมดเสร็จแล้วตั้งสายพานใหม่ เพราะสายพานนี้ผมใส่พานใหม่ด้วยผสมกันไอ้ ใหม่ใหม่ส่วนหนึ่งแล้วของของญี่ปุ่นส่วนหนึ่งต่อสายพาน
ต่อสายพาน
บางทีสายพานใหม่มันอาจจะยังยืดอยู่แต่ของเก่ามันจะไม่ค่อยยืดเลย
ก็ของญี่ปุ่นมันมันเป็นสองรู สองอัน ใช่ไหม
ใช่สองอัน ตอนแรกอาจจะให้ของไทยหมดเลย เพื่อนบอกว่าเอาญี่ปุ่นให้ออกมาเถอะผมบางทีมันก็ มันก็ตัก มันมีแค่สองอันของไทยผมใช้แบบนี้ผมทำให้ดูเพราะว่าเนี่ยซื้อได้บ้านเราเลยนี่คือของของไทยใช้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 สเปคเดียวสเปคอื่นใส่ไม่ได้แหละผมลองพลิกแหละ ตักได้เหมือนกับของเขาแหละแต่ต้องใส่คู่ โอเคอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บเราเดี๋ยวตั้งโต๊ะเพาะ ก็เดี๋ยวไขจริงๆต้องเคลียร์ข้าวก่อนก็คือกดเคลียร์ข้าวก่อน เคลียร์ข้าวให้หมดจากสกรูตัวนี้ก่อน หมุนไหมอ๋อสกรูข้าวไม่หมุน ใส่พานข้างหลังหลุดป่ะ หมุนไหม อ๋อเมื่อกี้ใส่เมื่อกี้มันดึงได้แล้วมั้งผมจะไปหยุด เอาอย่างนี้ก็ได้มีวิธีหนึ่งคือพี่หมุนสายพานย้อนกลับ พี่หมุนสายพานดึงดึงหมุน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 ทวนเข็มนาฬิกาพี่หมุนหมุนย้อนกลับให้ข้าวมันดึงถอยหลังมา
ถอย
มาไหม ไหวไหมพี่
ไม่
ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ไหวงั้นเคลียร์ข้าวใหม่เมื่อกี้ผมเดินหยุดก่อนเมื่อกี้เคลียร์ก่อนสักที เหมือนเดิมพี่เคลียร์ข้าวข้างหน้าฮะพี่เคลียร์ตรงนี้ครับเคลียร์ข้างหน้าที่เดียว
ติดแล้ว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 มันติด
กระเพาะมาทำงานได้แล้วเหลือตรงนี้ที่เดียวตรงนี้ตรงคอ ตรงคอตรงนี้ครับพี่เคลียร์ตรงคอนี้คืออาการเนี้ย
ปิดแล้วเนาะ
ใช่ครับ พี่เคลียร์ตรงคอตัวนี้ก่อนพอคอนี้ไปได้นะข้าวก็ดึงได้เพราะมันสตาร์ทไม่ขึ้นเฉยๆเพราะตัวนี้เป็นตัวใบพัดเตะข้างในจะเป็นใบพัดอย่างเงี้ย เตะเตะไป นะพี่เคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดปุ๊บปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเครื่องก็สตาร์ทติดละ ผมผมเจอประจำโทรกลับมาเรื่องนี้แหละผมเลยต้องให้ลองให้ลองทำจริงเพราะว่าถ้าทำจริงเป็นมันจะไม่ค่อยมีปัญหาครับคือมันจะรู้อาการส่วนใหญ่เป็นคือไฟตก ไฟตกกับกับกับลูกค้าลืมลืมเปิดสวิตช์ผิดประเภทประเภทก็คือเปิดปล่อยข้าวก่อนแล้วค่อยเปิดกระเพาะก็ติดมีแค่สองแบบและกรณีสุดท้ายคือมอเตอร์พัง
อืม
อ่าแค่นั้นเองกรณีมอเตอร์ไหม้ เพราะมงคลเอาไปใช้รับจ้างไงครับทำทั้งวันทั้งคืนไอ้เงี้ยผมไม่กลัวเพราะเปิดทุกวัน
อ๋อชินชิน
ชินแต่คนนานๆเปิดทิ้ง
อันนั้นรู้ว่า
ผมลืมเลยครับ <laughs> อันนี้พูดตรงๆยี่ห้อไหนเนี่ย เฮียพูดผมบอกยี่ห้อผมนิดนึงครับตัวเขียวๆแล้วข้างล่างม่วงโอ้ยเฮียขอชื่อหน่อย <laughs> อย่างเงี้ยประจำเลยผมเจอ แล้วผมเลยต้องต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ พอเปลี่ยนแบบนี้เสร็จก็คือเช็คมอเตอร์ครับเนี่ยเช็คกล่องครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่ยี่สิบ
อันอันนี้ยังงงอยู่เลยนะอะไรคืออะไรยัง
มันใช่ครับผมเลยต้องให้ดีนะเฮียให้มีข้าวให้ลองถ้าไม่มีข้าวให้ลองนี่งงหนักกว่านี้อีก มีข้าวให้ลองจะง่ายกว่าเพราะผมจะได้บอกเลยไง เฮียถามได้เลยเฮียสงสัยตรงไหนเฮียก็ถามได้เลย
ยังไม่รู้สงสัยตรงไหนเลยนะ
งงเลยครับ <laughs> ลูกลูกให้พี่นี่แหละเล่นเลยเอ้ากดปุ่มกระเพาะ เล่นเลยเนี่ยคนนี้ทำงานอยู่อยู่หน้างานนั่นแหละกระเพาะ นั่นแหละอ่าดูสกรูทำงานไหมสกรูทำงานไหม เนี่ยทำงานแล้วเนี่ย มาแล้วก็จบแล้ว เนี่ยก็รอ รอให้ข้าวดูดเข้าไป แค่นี้แหละ แต่พี่รู้ระบบกระเพาะศาสตร์ พี่รู้ระบบกระเพาะศาสตร์ อ๋อ โอเค ข้าว เนี่ยแล้วก็ แล้วก็ปิด ตอนนี้เราใช้เราใช้ระบบเติมก่อน เนี่ยใช้ระบบเติมก่อนอ่ะพี่กดเตาไฟ กดเตา นะก็ติดแล้วก็ตัวตัวมีข้าว ตัวมีข้าว ไอ้ตัวตัวแดง ตัวแดงพี่ตัวตัวแดงให้เป็นเขียว เล่นโทรศัพท์มือถือไงกิ้งกิ้ง ตัวนี้ไม่ได้ทำงานนะ ทำงานไหม ติดเลย
ติดป่ะ
ติด เดี๋ยวรอแป๊บครับ เดี๋ยวทำงานก่อนครับเนี่ยค่อยๆไปมันเป็นเกียร์ เป็นเกียร์ผมเลยให้เข้าน้อยๆก่อนไง มาฝ่าจะลื่น
ตั้งแต่ข้าวเตรียมนี่ไปไม่ได้เลย
ใหม่ๆอ่ะช่วงใหม่ๆแต่แก๊สคือไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้เพราะว่าเราต้องแค่ทดลองทดลองตัวพริกข้าวเฉยๆ เราให้ดูว่าตัวพริกข้าวเราทำงานทันไหม ทันกับตัวปล่อยตัวพริกข้าวนะครับตัวพริกข้าวคือตัวปล่อย ที่ภาพบอกไหมครับว่าถังเนี่ยมันเป็นตัวเก็บข้าวใช่ไหมอบใช่ป่ะตัวท่อนบนเนี้ยเป็นตัวเก็บข้าวทั้งหมด ตัวนี้เหมือนประตูเปิดนะครับเปิดเพื่อลงไปที่สกรูล่างแล้ววนใหม่ ถ้ามันเปิดเยอะ
ความร้อนมีแค่นี้เหรอ
ความร้อนมีแค่ที่ข้างบน แต่ต้องปิดฝาถ้าไม่ปิดฝาไม่ร้อน
แล้ววน แล้วก็วนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่วนครับเฉพาะท่อนท่อนนี้ เฉพาะท่อนนี้ครับ ท่อนท่อนนี้นี่คือตัวอบ ข้างบนคือถังเก็บ
ไม่มันก็วนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่วนเลย
ข้าววนอย่างนี้
ใช่ครับวน เนี่ยตัวพริกข้าวมันปล่อยหนึ่งครั้งเราจะรู้เราจะรู้ว่าปริมาณข้าวลงไปอ่ะสกรูมันดึงทันไม่ทัน ผมจึงตั้งแบบเปิดตัวพริกข้าวกับปิดตัวพริกข้าวครับ ทำงานกับไม่ทำงาน มันจะมันจะบ่งบอกถึงปริมาณข้าวที่ลงไปข้างล่างด้วย อ่าข้าวไปไหนหมดแล้วเงียบเชียว ข้าวไปไหนหมดข้าวไม่ลงเหรอ ข้าวข้าวไปไหนหมด ทำไมต้องตั้ง overload ด้วย ตั้ง overload ตั้ง overload ไม่หมด overload ไม่ตัด สองจุดแปดไม่ตัดหรอ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ข้าวใหม่ครับมันตัวดึงข้าวดึงข้าวไม่ทัน โอเคพี่ครับเอ่อ นี่คือมุมบอกว่าตัวพริกข้าวปล่อยข้าวมากเกินไปข้าวเลยติดเดี๋ยวเราก็เคลียร์ตัวนี้ใหม่อีกที เคลียร์ตัวนี้ใหม่อีกที คือถ้าข้าวไม่สะอาดพี่ลองลองดูข้าวถ้าข้าวไม่สะอาดแสดงว่าตัวข้างในเริ่มแห้งตัวเริ่มแห้งมา ประมาณเดี๋ยวเทข้าวเข้าไปได้เรื่อยๆเลยดีกว่าเทข้าวไปปล่อยไปเทข้าวไปปล่อยค่อยๆทำใส่เข้าไปเรื่อยๆให้ทำงานไปเรื่อยทำงานไปเรื่อยๆจะได้อบได้ลองอบหมดนั้นเลย เฮียจะใช้รถตักตักไหมครับ
ตุ๋ยมาแล้ว
อย่าง
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
มันก็ก็โกยข้าวมาใส่ไปเรื่อยๆครับได้ลอง
แต่รถตักรถตักมันก็มันไม่ได้เพราะมันลงได้ทีละหน่อยใช่ไหม
ใช่มันลงได้ทีหน่อยเบื้อตอนนี้มันลงได้ทีละหน่อยหน่อยพอมันลื่นแล้วมันจะลงเร็วขึ้น
อ๋อ
ตอนนี้มันจะลงได้น้อยผมแนะนำให้ลงน้อยๆก่อน คือสิ่งที่ต้องสังเกตคือเสียงมันถ้าเสียงมันเงียบเนี่ย ใช่แล้ว ต้องมีอะไรติดอย่างแรก เดี๋ยวตั้ง overload ต่ำลงหน่อยให้มันตัดเร็วขึ้น ไม่รู้ว่าจะตัดเร็วเกินไปไหม ใช้ได้ตัวเกียร์ไม่ร้อน ถ้าใส่หน้ากระเพาะนะผมสบายมากเลย เพราะปกติผมแนะนำคนที่อบรับจ้างของข้าวให้ทำกระเพาะหน้า กระเพาะหน้านี่จะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยน้อย เทข้างสำหรับชาวบ้านมากกว่าชาวบ้านต้องเทข้างมันสะดวกไงเอารถมารับเอารถมาถึงจอเท เพราะนั้นตอนนี้ผมลองดูแล้วน่าจะทำงานได้แล้วแหละถ้าเพราะถ้าใส่ไปสักห้ากระสอบแล้วเปิดเครื่องแล้วมันทำงานได้ไอตัวพริกข้าวทำงานได้แล้ว เมื่อกี้มันทำท่าจะหยุดใช่ไหมครับแต่มันไปได้แต่มันทำงานได้ แต่ร้อนมาก ร้อนจนจะยืนใกล้ไม่ได้ตัวเนี้ยจริงๆผมบอกถ้าปิดฝานะจะร้อนกว่านี้เยอะ เพราะลมมันจะดูดจากตรงนี้ครับลมจะดูดความร้อนจากตาหัวเตาเข้ามาที่นี่แล้วเข้าไป ตรงนี้เลยตรงนี้เลยต้องตรงนี้เลยเป็นตัวเหมือนห้องเผาไหม้ครับห้องเผาแล้วดูดเข้าไป โอเคอ่ะเสร็จแล้วพี่งั้นพี่ก็ อ่ะ กดตัวกระเพาะพี่ดูดข้าวเข้าไปหมดเดี๋ยวเทข้าวมาให้หมดเลยครับ เดี๋ยวพี่เอาข้าวนี้เทข้าวให้หมดเลยครับพอแล้วเราก็ เดี๋ยวลองลองได้เลยผมว่าน่าได้แหละ
เขาจะเขาจะพกเขาเอาสักสามสี่ข้างหลังก็ได้
ฮะ
ข้าว
สามเทสองเทขึ้นไปเลยครับ
เทไปเลยบ่
เรื่องนี้ก็กระจาย
สกรูไม่ทำงาน มันติดบ่
ก็ลงมุน ติดเหรอ
มันมันมง
แต่มันมาเยอะมากเลยเหรอ โจสตาร์ทตัวเองไม่ขึ้น